สวัสดีค่ะ สำหรับวันสำคัญเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 นั้นนะคะ ก็ได้แก่วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดทางราชการนะคะ ฉะนั้นหน่วยงานราชการก็ยังคงเปิดทำงานและให้บริการตามปกติในวันแรงงานแห่งชาติค่ะ สำหรับที่จะมีการหยุดนะคะ ก็อาจจะเป็น หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของเอกชนเท่านั้นค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคลนะคะ คือวันที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทรงเข้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม เป็นวันพืชมงคลค่ะ ซึ่งมีพระราชพิธีที่สำคัญอยู่2อย่างนะคะ คือพระราชพิธีพืชมงคล และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ วันที่ 15 พฤษภาคม เป็นวันครอบครัวสากลค่ะ ก็เป็นการประกาศโดยองค์การสหประชาชาตินะคะ เพื่อต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญของครอบครัว โดยเชื่อว่าสังคมที่ดีควรเริ่มต้นมาจากครอบครัวที่อบอุ่น สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ ก็กำหนดให้เป็นวันที่ 14 เมษายนของทุกปีนะคะ เป็นวันครอบครัว เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ก็เลยจัดให้มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสนะคะ แล้วก็เป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมด้วยค่ะ วันที่ 26 พฤษภาคม เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ความสำคัญของวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพานค่ะ ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นตรงกันทั้ง 3 เหตุการณ์ค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง สุดท้ายวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ ก็องค์การอนามัยโลกระบุชัดเจนนะคะ ว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ ซึ่งเราก็สามารถป้องกันได้นะคะ สำหรับวันที่ 31 นั้นนะคะ ก็จะมีการกำหนดคำขวัญในการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในแต่ละปีค่ะ แล้วก็จะมีการ แสดงให้เห็นโทษของยาสูบนะคะ เพื่อแนะนำในแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็บางที่นะคะ ก็การใช้ซองบุหรี่นะคะ ก็จะแสดงภาพคำเตือนบนซองบุหรี่ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้เราเห็นโทษของบุหรี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันสำคัญต่างๆก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ